สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ 7T Travel นะคะและวันนี้คุณอยู่ในช่วงแคมป์เปลืองยิ่งไปยิ่งเปลือง วันนี้นะคะเราอยู่กับเก้าอี้สนามเดินป่ารุ่น Queen นะคะเราจะมารีวิวตัวนี้กัน โอเคเดี๋ยวเราจะมา inbox เก้าอี้กันนะคะก็คือมันจะมาแบบนี้เลยนะก็คืออยู่ในถุงหุ้มสีดำขนาดเท่านี้นะคะ นี่นะ น้ำหนักนะคะ 4.5 กิโลกรัมรองรับน้ำหนัก คนนั่งเนี่ยได้100กิโลกรัมเลยนะคะก็ถ้าจะยกเก็บ ก็ประมาณนี้ยกไปไหนมาไหนค่อนข้างสะดวกอยู่นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยดีกว่า มันจะเป็นหูรูดนะคะเราก็รูดออกเลยนะคะ ขั้นตอนนี้ไม่เยอะค่ะเก้าอี้สนามเดินป่า เราก็ถอดถุงดำออก นี่นะคะ กางออก พยายามจับเป็นแนวทะแยงนะคะ เพื่อที่จะรวดเร็วแล้วก็ง่ายๆอันนี้สลับกันไปสลับกันมาก็ได้ นี่ค่ะเสร็จแล้วจะได้แบบนี้ ปึ๊บตรงนี้ก็เป็นที่วางแก้วนะคะ นี่ สามารถพับเข้าพับเก็บได้ อ่ะเดี๋ยวมาลองนั่งซิ นี่ สบายๆนะคะนั่งสองคน ถ้าวางคู่กับโต๊ะสนามเดินป่าเนี่ยโอ้โหจะพอดีกันมากๆเลย ตัวนี้ก็เก้าอี้ของเขานะคะโครงสร้างเนี่ยแน่นหนาดีมากๆส่วนตัวผ้านะคะก็เป็น Nylon Oxford ด้วยนะคะ ถือว่าหนาดีด้วย ส่วนตรงนี้นะคะเป็นพนักพิงที่บุนุ่มมาให้ด้วยนะคะไม่ได้แข็งจนเกินไปส่วนตรงนี้ที่วางแก้วนะคะเขาบอกว่าเก็บความเย็นได้ด้วย สำหรับที่วางแก้วข้างๆนะคะก็จะมีเครื่องดื่มเนี่ยหลากหลายขนาดเราวันนี้เรายกตัวอย่างมานะคะเช่นกระป๋องเล็กๆนะคะสามารถเสียบได้ เครื่องดื่มขนาดใหญ่นิดนึง โออิชิใส่ได้ หรือจะเป็นแก้วน้ำเก็บความเย็นนะคะอันนี้ไซส์22 ออนซ์ ส่วนถ้าเป็นแก้วเก็บความเย็นเยตินะคะอันนี้30 ออนซ์นะคะ ก็จะอยู่ประมาณนี้ก็จะใหญ่ๆนิดนึง ส่วนข้างหลังของเขานะคะก็จะเป็นตะข่ายไว้ให้เก็บของนะคะส่วนมากก็จะเก็บที่ใส่ซองเก้าอี้นี่แหละนะคะถุงเก้าอี้ เสียบเข้าไปง่ายๆก็ถือว่าขนาดกว้างพอสมควรนะคะก็แล้วแต่ว่าคนจะใส่อะไรนะแต่ส่วนมากเขาก็จะใส่นี่แหละถุงใส่เก้าอี้กันสำหรับขนาดของตัวนี้นะคะก็จะมีความสูงอยู่ที่จากพื้นเลยนะคะ ความสูง อยู่ที่65เซนติเมตรนะคะ ความกว้างเนี่ยก็ จากพนักไปนะ ก็อยู่ที่57เซนติเมตรนะคะไม่สูงไม่เตี้ยจนเกินไปกำลังดีค่ะ ความสูงนะคะจากระดับพื้นถึงตรงนี้นะคะอยู่ที่ 92 เซนติเมตรนะคะ นี่ก็จะประมาณนี้ถ้านั่งก็จะพอดีไม่เตี้ยจนเกินไปนะคะ ทีนี้มาดูการจัดเก็บกันบ้างนะคะเขาก็จะมีถุงสีดำมาให้แบบนี้นะคะก็ขนาดยาวและใหญ่พอสมควรอยู่นะคะ นี่นะจะประมาณนี้ ทีนี้วิธีการจัดเก็บนะคะเดี๋ยวเราก็จะจับเป็นมุมกากบาทนะคะระหว่างพนักตรงนี้กับพนักแขนตรงนี้นะคะให้เป็นเส้นทะแยงกันนะคะแล้วก็บีบเข้ามา แบบนี้นะคะ บีบเข้ามาแล้วก็อย่าลืมตรงที่เก็บแก้วตรงนี้นะคะ นี่นะพับผ้าเข้าไปก่อนแล้วก็พับเก็บคืนนะคะ นี้เราก็กางถุงตอนมีนิดเดียวนะคะ เราก็จับ ขาเข้าไปก่อน โอเคพอสุดตรงนี้นะคะตรงนี้มันก็จะเป็นหูรูดนะคะเราก็รูดเก็บ จบขั้นตอนโห แป๊บเดียวนะคะสามารถสะพาย แบบนี้ได้นะคะแบบนี้ และเก้าอี้สนามเดินป่ารุ่น Queen สีกากีแบบนี้นะคะราคาอยู่ที่ 1,495 บาทสามารถหาซื้อได้ที่ Sport Mall Sport World แล้วก็ Super Sport ตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำได้เลยนะคะ ติดตาม 7 ทีรีวิวได้คลิปหน้านะคะเดี๋ยวจะมาป้ายยาใหม่